สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้เป็นคลิปที่ 41 แล้ว เรายังอยู่ที่คุณศัพท์ ใหญ่ ภาษาฮกเกี้ยน ตัว ภาษาจีนกลาง ต้า ภาษาอังกฤษ big เล็ก ภาษาฮกเกี้ยน สวย ภาษาจีนกลาง เสี่ยว ภาษาอังกฤษ small มาก ภาษาฮกเกี้ยน โจย ภาษาจีนกลาง ตัว ภาษาอังกฤษ a lot น้อย ภาษาฮกเกี้ยน เจียว ภาษาจีนกลาง สาว ภาษาอังกฤษ little เร็ว ภาษาฮกเกี้ยน กิ้น ภาษาจีนกลาง ควาย ภาษาอังกฤษ fast ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ